พระองค์เคยตรัสกับโปตริยะว่าเนี่ย คนเราเนี่ยมีสี่แบบนะ แบบแรกเนี่ยติอย่างเดียวไม่สรรเสริญตามความเป็นจริงโดยการอันควร นี่เขาพูดจริงพูดดีหมดนะแต่เขาพูดในมุมติอย่างเดียว อืม พวกที่สองสรรเสริญอย่างเดียว ตามความเป็นจริงโดยการอันควร พวกนี้ไม่ติ อืมสรรเสริญอย่างเดียว และก็ตามความเป็นจริงด้วยโดยการอันควรด้วย พวกที่สามไม่ติไม่สรรเสริญ ตามความเป็นจริงโดยการอันควร พวกที่สี่ทั้งติทั้งสรรเสริญตามความเป็นจริงโดยการอันควร พระองค์ถามโปตริยะว่าสี่พวกนี้เธอว่าพวกไหนเลิศที่สุด โปตริยะบอกว่า พวกที่สามเลิศที่สุด เหตุผลเพราะอะไร โปตริยะเขาตอบพระศาสดาว่างดงามด้วยอุเบกขา ฟังดูแล้วก็ก็ดูดีนะ น่าใช่ แต่พระเจ้าฟังแล้วบอกว่าโปตริยะพวกสี่เลิศที่สุด บอกว่า คือการติเตียนบุคคลตามความเป็นจริงและสรรเสริญบุคคลที่ควรสรรเสริญตามความเป็นจริง โดยการอันควร